ขณะเดียวกันก็เกิดเหตุหนุ่มวัย 40 ปีนะคะขับรถกระบะไปส่งของก่อนจะวูบหลับค่ะเฉี่ยวชนทั้งรถยนต์รถกระบะและก็รถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจโรงพักหาดใหญ่รับแจ้งค่ะว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้มีอุบัติเหตุรถกระบะคันหนึ่งไปเฉี่ยวชนทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จำนวนหลายคันค่ะบริเวณริมถนนร่วมอุทิศในตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ารถกระบะคันเกิดเหตุก็คือรถยนต์ฟอร์ดนะคะสีบรอนซ์เงินทะเบียนขอไข่กอไก่ 5003 สงขลาอยู่ในสภาพล้อหน้าทางขวานี่หักจากเพลาล้อแล้วก็มีด้านข้างช่วงบังโคลนแล้วก็ประตูรถยนต์ทางขวาเนี่ยพังยุบส่วนกระจกมองข้างทางขวาเนี่ยแตกกระจัดกระจายแล้วก็ถัดมายังพบกับรถกระบะโตโยต้าวีโก้4ประตูสีดำนะคะอยู่ในสภาพหัวรถกระบะที่ปักลงไปในคูระบายน้ำข้างทางกระจกมองข้างทางซ้ายหักแตกกระจัดกระจายส่วนกระจกประตูด้านหลังทางซ้ายถูกทุบแตกเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยการทุบกระจกเพื่อช่วยชีวิตคนขับซึ่งเพราะว่าสาเหตุเกิดจากอาการชักเกร็งกระทันหันขณะขับรถกระบะใกล้กันยังพบรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่ถูกรถกระบะวีโก้เฉี่ยวชนทางด้านซ้ายได้รับความเสียหายเล็กน้อยด้วยแล้วก็ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ150 เมตรก็พบกับรถกระบะนะคะที่จอดอยู่เนี่ยกระจกมองข้างทางด้านซ้ายเนี่ยแตกหักกระจัดกระจายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำตัวคนขับรถกระบะออกมาจากตัวรถแล้วก็ไปพักฟื้นบนรถตู้นะคะของเจ้าที่กู้ภัย ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านเล่าให้ฟังค่ะว่าคนขับรถกระบะวีโก้สีดำเนี่ยขับมาทางถนนลพบุรีราเมศแต่พอถึงช่วงทางโค้งก่อนถึงสี่แยกป่ากันค่ะเพราะว่ารถกระบะคันนี้จู่ๆคนขับรถก็ขับสายไปสายมาด้วยความเร็วก่อนเกิดการเฉี่ยวชนกับกระจกมองข้างของรถกระบะอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมถนนจนกระจกแตกกระจัดกระจายค่ะจากนั้นคนขับก็พยายามจะประคองรถจนเสียหลักไปชนด้านหน้ารถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับสวนมาก่อนจะพุ่งลงไปในคูข้างทางดังกล่าวซึ่งต่อมาชาวบ้านนะคะก็เห็นก็เข้าไปดูปรากฏว่าก็พบกับคนขับที่อยู่ในอาการชักเกร็งค่ะจึงช่วยกันทุบกระจกประตูรถกระบะทางด้านหลังคนขับเพื่อช่วยชีวิตก่อนแจ้งเจ้าที่กู้ภัยให้เข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งจากการสอบถามพ่อของคนขับรถกระบะคันนี้เล่าว่าบ้านของตัวเองก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุค่ะซึ่งช่วงก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยขับรถกระบะเอาของไปส่งให้กับลูกค้าตามปกติจากนั้นก็มาทราบข่าวอีกทีว่าลูกชายเกิดอาการชักเกร็งแล้วก็ขับรถไปเฉี่ยวชนกับรถชาวบ้านหลายคันซึ่งบอกว่าปกติลูกชายไม่มีโรคประจำตัวแต่อย่างใดค่ะที่ทำให้เกิดอาการชักเกร็งซึ่งคาดว่าอาการดังกล่าวน่าจะเกิดจากอาการเครียดสะสมที่ภรรยาของลูกชายได้หนีออกจากบ้านไปโดยทิ้งลูกเอาไว้กับลูกชายตัวเองเลี้ยงได้ประมาณ 3-4 วันแล้วซึ่งลูกชายของตัวเองกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเวลาหลายวันซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการชักเกร็งและก็วูบหลับในขณะขับรถจนทำให้เกิดความเสียหายทั้งรถของตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินของเพื่อนด้วยค่ะ